ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนะคะ มีดวงดาวขยับนะเป็นดาวจรนะคะ ที่มีมาตรฐานเป็นราชาโชคหลายดวงนะคะ จะส่งผลเรื่องใดบ้างกับพวกเราชาวธนูนะคะ ไปอัปเดตการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ได้ในคลิปนะคะ ผู้ที่เกิด สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมฟังคลิปนี้ได้นะคะ รวมทั้งผู้ที่ลัคนาราศีธนู กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับพวกเรานะ ไม่ว่าจะเป็นดวงรายเดือนนะคะ หรือว่าแง่มุมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับดวงชะตา สำหรับดวงดาวนะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนะคะ ดาวการงานของชาวธนูนะ คือดาวพุธนะคะ ยังคงเป็นราชาโชคและมหาจักรนะคะ ตั้งแต่ต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วนะคะ ต่อเนื่องด้วยหลังวันที่เก้านะ จะมีดาวขยับสามดวงนะคะ ก็คือดาวอังคารนะคะ ดาวศุกร์นะคะ แล้วก็ดาวพระเกตุนะ ซึ่งจะส่งผลให้ความเป็นราชาโชคเนี่ย มีถึงสามดวงด้วยกันนะ สำหรับดวงดาวนะคะ ในเรื่องของการงานนะ ถือว่าดาวพุธเนี่ยนะคะ เป็นทั้งราชาโชคและมหาจักรในภพสุภะนะ ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะคะ ความก้าวหน้านะ เรื่องของการต่างประเทศ เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เมื่อเล็งไปที่ภพสหัชชะก็ถือว่าชาวธนูนะช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับคนเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประสานงานการเกี่ยวข้องติดต่อต่างๆนะ การงานเป็นทีมนะคะ การงานที่เกี่ยวข้องกับ คนหมู่มากนะ เรียกว่าอาจจะติดต่อคนเยอะขึ้นนะคะ ไม่ค่อยได้ทำอะไรเดี่ยวๆในช่วงนี้นะ อย่างไรก็ดีความเป็นราชาโชคก็คือมีโชคลาภเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารด้วยนะ เรื่องการยื่นเรื่องเอกสารต่างๆนะคะ ความราบรื่นในการนัดหมายนะ เรื่องของการวิ่งเต้น การพรีเซนต์ต่างๆ ถือว่ายังเข้าข้างกับชาวธนูอยู่นะ เนื่องจากดาวพุธนะคะ ยังคงมาตรฐานเป็นราชาโชคนะคะ นอกจากนี้นะคะ ดาวพุธยังเป็นดาวตัวแทนเรื่องของปัตตนิด้วยนะ ก็คือเรื่องของคู่ครองนะคะ คู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วน partner เรียกว่าอยากทำอะไรที่อาจต้องเกี่ยวข้องกับใครเนี่ย มักได้รับความช่วยเหลือประสบความสำเร็จดีนะคะ มีโชคจากเพศตรงข้ามด้วยนะคะ มีโชคจากเรื่องของคู่กรณีนะคะ มีโชคจากเรื่องของ อ่าการหยิบจับช่วยเหลือจากคู่ครองของเรานะคะ สำหรับในหลังวันที่เก้านะคะ ดวงดาวขยับหลายดวงนะ ก็ส่งผลให้ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลนะคะ ก็คือดาวศุกร์นะ ลาภะและอรินะ ดาวศุกร์เป็นทั้งลาภผลและอริของพวกเรานะคะ มาเป็นราชาโชคในภพมรณะนะคะ ส่งผลนะคะ ให้มีโชคลาภจากเรื่องของการต่างประเทศนะคะ เรื่องการเดินทางนะคะ เรื่องของมรดกสินทรัพย์อะไรเก่าๆของสะสมของเราก็ได้นะ เอาออกมาขายได้ผลกำไรดีนะคะ เรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลก็ได้นะ รวมทั้งเรื่องของ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บการรักษาโรคนะ เรื่องหยูกยาต่างๆ ถือว่าจะได้ผลดีนะคะ ในลาภผลในเรื่องพวกนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะ ดาวอาทิตย์เนี่ยยังคงเป็นมหาจักรนะคะ เล็งเรือนการเงินนะ เจอดาวเสาร์นะคะ ซึ่ง ดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์เป็นคู่ธาตุไฟนะส่งผลให้ในระยะนี้เนี่ยชาวธนูนะคะมักจะมีเรื่องของรายจ่ายค่อนข้างมากนะคะอาจจะเป็นรายจ่ายในเชิงของจ่ายเพื่อสร้างสรรค์นะเช่นได้ของใหม่มาการจ่ายเพื่ออัปเกรดอะไรบางอย่างในทางการงานการจ่ายเพื่อทำให้ตัวเราเนี่ยมีอนาคตเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายการเรียนเพิ่มเติมนะคะการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะรวมไปถึงเรื่องของการลงทุนนะซึ่งการเป็นดาวคู่ธาตุนะคะข้อดีก็คือมันมีให้จ่ายนะคือมันจ่ายเยอะแต่มันก็เข้าเยอะได้เหมือนกันนะเรียกว่าการเงินเนี่ยหาได้นะแล้วก็จ่ายออกไปนะคะอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับดาวศุกร์นะคะเมื่อมาเป็นราชาโชคนะอยู่คู่กับดาวอาทิตย์นะคะเล็งไปที่เรือนการเงินนะดาวเจ้าเรือนการเงินพวกเรานะคะเป็นดาวเสาร์นะเมื่อเล็งกับดาวศุกร์ดาวคู่เสี้ยนศัตรูนะคะก็ส่งผลให้ในเรื่องของการลงทุนช่วงนี้นะเรื่องของผลกำไรเรื่องของลาภผลที่เข้ามาบางครั้งรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะหรือว่ามีเรื่องของการเบียดบังผลประโยชน์นะออกไปบ้างนะเนื่องจากคู่เส้นศัตรูก็คือมันเป็นคู่อุปสรรคนั่นเองนะคะทำให้ช่วงนี้นะคะชาวธนูที่ลงทุนนะที่ค้าขายหรือว่าคนที่หวังผลกำไรแบบเต็มร้อยเนี่ยนะมันก็อาจจะพร่องไปบ้างนะเรื่องของระยะเวลารอคอยเรื่องของคนที่เป็นอุปสรรคกับการเงินของเรานะคะมันก็อาจจะมีมาบ้างนะเนื่องจากมันเป็นคู่เส้นศัตรูกันนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องการลงทุนนะการที่ร่วมหุ้นด้วยนะการขัดผลประโยชน์ทำให้รู้สึกเสียความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองกับคนใกล้ตัวนะคะก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะช่วงเวลานี้นะคะสำหรับดาวอังคารนะคะก็เป็นราชาโชคอยู่ในภพอรินะอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ มีโชคลาภจากเรื่องของการลงทุนเสี่ยงโชคเก็งกำไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตนะคะรวมทั้งโชคลาภจากคนอายุน้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกทีมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุตรบริวารบุตรหลานนะแต่ในขณะเดียวกันก็มีภาระเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะสำหรับภาระนะเรื่องของการเงินก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องบุตรหลานนะคะบริวารภาระเลี้ยงดูนะคะเรื่องของความรั่วไหลทางการเงินนะอันเกิดมาจากเรื่องของอ่าคนรอบตัวนะก็เรียกว่าเป็นการบริหารงานนั่นแหละนะสำหรับคนที่มีธุรกิจนะสำหรับคนค้าขายนะมันก็อาจจะ มีความรั่วไหลเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นนะคะพอมาคิดดูดีๆอ้าวกำไรหายไปหลายส่วนลักษณะนี้นะคะมีโชคลาภนะคะที่พ่วงมากับภาระนะอย่างเช่นกู้ซื้อของชิ้นใหญ่ได้แต่ผ่อนชำระเป็นระยะเวลานานนะคะมีเรื่องของบุตรหลานนะสอบเข้าได้ที่ดีๆหรือมีความสามารถสูงแต่ว่าต้องมีภาระค่าใช้จ่ายการส่งเสีย เรื่องของการสะดุดติดขัดเรื่องผลประโยชน์ผลกำไรจากคนบางคนนะเรียกว่าคนอื่นๆเนี่ยดีหมดแต่ก็ติดอยู่แค่บางคนเท่านั้นนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะดาวพระเกตอยู่ในเรือนการเงินเดือนนี้นะถึงว่าคุณจะมีค่าใช้จ่ายเยอะมีเรื่องของการสะดุดติดขัดอะไรบ้างนะเป็นประปรายเป็นระยะเนี่ยก็ถือว่าจะสามารถผ่านไปได้นะเนื่องด้วยอะไรบ้างนะคะเนื่องด้วยดาวประจำตัวพวกเรายังคงเป็นเกษตราธิบดีนะคะ รวมทั้งเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยนะถือว่ากำลังของดาวประจำตัวนะคะค่อนข้างเข้มแข็งนะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนตัวเรากับพันธุนะคะดังนั้นนะในแง่สินทรัพย์นะคะให้ผลดีนะในแง่เรื่องของตัวเราก็ดีด้วยนะเรื่องการเรียนการศึกษานะคะเรื่องของกฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบนะยังเข้าข้างตัวเราอยู่นะคะรวมทั้งเรื่องของครอบครัวนะเรื่องของ backup ของเราถือว่ายังมีความมั่นคงอยู่ในระดับหนึ่งนะคะสำหรับดาวพระเกตุในเรือนการเงินนะคะดาวเทพดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวของความฟลุกความเฮงนะคะอยู่ในเรือนที่เกี่ยวข้องกับการเงินผลประโยชน์นะถึงจะมีอุปสรรคอะไรไปบ้างนะคะก็มีแนวโน้มในเรื่องการได้เงินแบบไม่มีสาเหตุได้เหมือนกันนะเรียกว่ามีโชคมีดวงในเรื่องการที่จะได้เงินแบบฟลุกๆนะคะมีความเฮงเกิดขึ้นนะจากเรื่องของมรณะนะคะเพราะว่าดาวพระเกตุอยู่ในเรือนการเงินเล็งไปที่มรณะนะคะดังนั้นโชคลาภของชาวธนูนะเดือนนี้อาจจะมาจากเรื่องของทางไกลมาจากเรื่องของตัวเลขนะคะที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายนะคะเรื่องโชคลาภในเรื่องการเดินทางนะเช่นมีการเดินทางด่วนๆเพื่อธุรกิจเกิดขึ้นนะคะ มีโชคจากเรื่องมรดกสินทรัพย์เก่าแก่เก่าเดิมนะในครอบครัวนะคะได้รับมรดกตกทอดหรือว่าเอาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสินทรัพย์มรดกของคุณนะเอามาใช้ในการเสี่ยงโชคนะคะก็ถือเป็นโอกาสที่อาจจะมีโชคได้นะคะสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะสำหรับคนมีครอบครัวนะคะนะเดือนนี้เนี่ย ดาวคู่ครองนะโดดเด่นสำหรับเราก็คืออาจจะช่วยเหลืออะไรเราได้มากขึ้นนะคะเรื่องของการพึ่งพิงพึ่งพานะคะทำได้นะรวมทั้งมีโชคลาภมาจากเรื่องของเพศตรงข้ามได้ด้วยนะคะ หากระยะนี้นะคะมีกิจกรรมภายในครอบครัวนะมีการเดินทางร่วมกันหรือมีการท่องเที่ยวกันทำบุญร่วมกันถือว่าจะช่วยส่งเสริมเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะเป็นการเสริมดวงไปในตัวด้วยนะคะสำหรับคนโสดนะคะณช่วงเวลานี้นะคะดาวสหัชชะคือราหูนะคะไปเล็งเรือนลาภผลนะก็มีโชคลาภจากเรื่องคนรอบตัวนะเช่นการหากำไรได้โดยง่ายเรื่องของช่องทางการค้าขายการเงินที่เพิ่มเติมนะจากการมีคนแนะนำต่างๆนะคะเรื่องของโชคลาภจากเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าคนที่มีบุคลิกเป็นเด็กนะคะคนที่คบแล้วรู้สึกสบายใจคุยเรื่องแบบสัพเพระคุยเรื่องความชอบร่วมกันเนี่ยลักษณะนี้นะก็จะเป็นคนที่เข้ามาส่งเสริมประโยชน์ให้กับเรานะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะระยะนี้ชาวธนูนะคะก็ อาจจะมีกิจกรรมมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของสายตานะคะอาจจะไปตัดแว่นอาจจะเรื่องของ อาการปวดกระบอกตาเนื่องจากการที่เราใช้โทรศัพท์เยอะนะการทำงานโดยเพ่งจอคอมพิวเตอร์มากลักษณะนี้ก็ได้นะคะรวมทั้งเรื่องของอาหารการกินนะระมัดระวังเรื่องของความสะอาดนะคะเรื่องของอาหารเป็นพิษปวดท้องมวนท้องลักษณะนี้นะคะ ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะก็ดูแลใกล้ชิดในเรื่องหยูกยานะคะอย่าละเลยนะคะสำหรับชาวธนูนะคะใครที่ดีอยู่แล้วนะก็ขอให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะก็ถือว่าคุณมีบุญเก่าที่ทำมามากนะก็อย่าลืมทำบุญเพิ่มเติมนะเพื่อจะได้ดียาวๆแล้วก็ดีคงทนนะคะสำหรับผู้ที่ปัญหาเยอะอุปสรรคเยอะช่วงนี้นะคะก็อาจจะต้องเพิ่มพลังบุญนิดนึงนะเพราะว่า เรื่องของการทำบุญทำทานก็ส่งเสริมเป็นพลังนะให้เราเนี่ยสามารถผ่านอุปสรรคไปได้ไม่ยากนะคะ เนื่องจากดาวประจำตัวของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่า สิบสอง ปีมาตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะสำหรับดาวพฤหัสที่เป็นเกษตราธิบดีและเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะ ทำบุญนะคะเกี่ยวกับเรื่องการให้ทานการบริจาคนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนป่วยคนเจ็บคนตายคนยากไร้นะคะโรงพยาบาลมูลนิธิต่างๆนะคะหาทำเอาได้นะไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นข้าวของก็ได้นะคะตามอัธยาศัยเลยนะคะ และอย่าลืมนะคะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราด้วยนะคะสำหรับใครที่ติดปัญหานะคะเรื่องของอยากเสริมดวงอยากทำบุญนะแต่ว่าเดินทางไม่สะดวกนะคะ ติดภารกิจการงานนะคะภาระเยอะนะรวมทั้งมีเรื่องของงบประมาณเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าครองชีพตอนนี้นะก็สูงขึ้นทุกด้านนะคะ มีตัวช่วยในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะคะการทำทานจากผู้สนับสนุนช่องของเรานะคะมาฝากทุกท่านนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้เข้าฟังคลิปนี้นะคะแล้วก็ เอฟ ซี ช่อง hora59 นะคะสามารถสั่งซื้อผ้าดิบบริจาคในราคาห้าสิบห้าบาทนะจากเดิมห้าสิบเก้านะคะวิธีการก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะ ต้องมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะมีทั้งแบบส่งไปบ้านก็ได้นะไปบริจาคเองนะคะหรือว่าไม่สะดวกนะก็มีบริการส่งต่อมูลนิธิให้นะโดยหมุนเวียนเปลี่ยนมูลนิธิไปเรื่อยๆนะคะตาม แต่ว่ามูลนิธิไหนต้องการนะคะ โดยเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะไว้ใช้สำหรับห่อร่างผู้เสียชีวิตนะซึ่งใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะซึ่งเท่ากับว่าคุณทำไปเนี่ยมันได้ประโยชน์นะมันได้ใช้งานนะคะและพิเศษนะคะสำหรับตอนนี้นะจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะก็มีวอลเปเปอร์มงคลให้นะคะถ้าซื้อสี่ผืนนะหรือคุณไปรวบรวมมาได้สี่ผืนก็ส่งวอลเปเปอร์ให้นะคะเป็นวอลเปเปอร์มงคลนะคะรูปองค์ท้าวเวสสุวรรณออกแบบพิเศษมานะคะเพื่อกระตุ้นเรื่องโชคลาภนะคะเงินทองทรัพย์สมบัตินะคะมีหลายสีนะคะให้เลือกตามอัธยาศัยนะคะเท่ากับว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอยู่ในประเทศนะคะหรือรับฟังจากต่างประเทศนะคะก็สามารถที่จะเสริมดวงนะทำบุญด้วยวิธีไม่ยากนะคะได้ทั้งเรื่องของพลังบุญนะคะได้ทั้งเรื่องของการเสริมดวงนะรวมทั้งมีภาพสิริมงคลไปใส่โทรศัพท์ของคุณนะที่ใช้ในเรื่องการค้าขายการเจรจาติดต่อต่างๆนะคะหรือใครนะคะจะเก็บไว้บูชาส่วนตัวก็ทำได้นะคะ รวมทั้งนะคะผู้ที่ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะถ้าคุณซื้อเกินสี่ผืนนะคะสามารถทักแอดมินนะคะแล้วก็แจ้งว่าขอรับวอลเปเปอร์ย้อนหลังได้นะคะ สำหรับท้ายคลิปนี้นะคะขออวยพรให้ชาวธนูทุกท่านนะคะมีเรื่องของการเงินการทองนะไหลเข้าไหลทางนะคะมีเรื่องของการได้หยิบจับเงินก้อนนะคะเงินขนาดใหญ่นะคะหากมีเรื่องทุกข์ใจใดๆนะหรือความทุกข์วิตกกังวลก็ขอให้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ สำหรับใครที่ดีอยู่แล้วนะคะขอให้มีความมั่นคงนะดียาวดีนานตลอดไปนะคะขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุนจากชาวธนูทุกท่านนะคะแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ